ครับงานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์การเกษตรครับ tf หนึ่งหนึ่งห้า LM นะครับ พ่นสีประกอบสุดบนเรียบร้อยเสด็จเติมน้ำมันล่อมึงครับบาทนี่ ว่าสิติดดีบ่ครับเนาะ เอาใส่กระโปรงแดง นะครับ อันนี้สี เงา นะครับ นี่ครับเครื่องจากเครื่องเก่าๆที่เลื่อยเบิ่งเมื่อวานนี่ครับดำๆนี่ครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ สิได้ติดเบิ่งนะครับบาท ลองเครื่องเบิ่ง เครื่องบ่ทันแห้งปานใดครับเบิ่งสียังบ่ทันแห้งนะแต่ สิได้ลองเบิ่ง พร้อมดูดูน้ำมันเครื่องดูอะไรทุกอย่าง มันเพิ่งเติมใหม่ๆนะ ก๊อกมาไหม ดูดน้ำมันไหม นึกว่าไหลแล้ว มาแล้วมันก็ค่อยๆไหลพวกนี้ ไอ้ มันไม่ไหลแรงเหมือนกับ อี ที นะรุ่น เนี่ยมันมาเต็มสายยางแล้วนะครับ ก็บางตัวเนี่ยสิว่าดูดน้ำมันนะครับ จะไม่ดูดน้ำมันนะต้องสำคัญเนี่ยก๊อกโซล่าตัวนะครับ บางทีมันไม่ไม่ไม่ดูดน้ำมัน มาที่นี่นะครับ มาที่ ตัวเรียนปั๊มนะครับ ลองเบิ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ tf หนึ่งหนึ่งห้า LM นะครับ